ไม่เคยทำให้แฟนๆต้องผิดหวังสมฉายาเจ้าแม่สั้นเสมอหูตัวจริงค่ะสำหรับสาวใบเตยสุธีวัน หรือใบเตยอาร์สยาม ที่ช่วงนี้ขยันฟิตหุ่นให้ firm จนกลับมาเป๊ะปัง เหมือนตอนเข้าวงการใหม่ๆ เลยทำให้เจ้าตัวมั่นใจ จะหยิบจับชุดไหนมาสวมใส่ก็ปังปุริเย่ทุกลุคค่ะ เติมเชื้อไฟให้ไอจีร้อนทุกองศาเลยทีเดียว อย่างล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆร้องว้าวตาลุกวาวกันเป็นแถว เมื่อสาวใบเตยอวดหุ่นแซบในชุดวันพีซเว้าสูงปรี๊ดโชว์ผิวขาวขาเรียวยาวสวยไร้ที่ติ โพสท่ายั่วๆ สวยสายฝอสะกดใจทุกองศา ไม่บอกไม่รู้เลยค่ะว่า เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว เรียกว่าเป็นไอดอลของสาวๆ อีกคนเลยก็ว่าได้ เพราะเวลาไม่สามารถทำลายความเป๊ะปังของเธอได้เลยจริงๆ สวยสับขนาดนี้ งานนี้สามีหนุ่มอย่างดีเจแมนพัฒนพล คงต้องทำใจแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าภรรยาปัวไม่ไหว สงสัยลูกคนที่สองน่าจะต้องมาแล้วหรือเปล่าคะ